สถานการณ์โควิด-19 ยังระบาดไม่แผ่วค่ะ และอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ไม่รอดอีกรายสำหรับนักร้องอารมณ์ดีโอ๊ต ปราโมทย์รีบโพสต์แจ้งข่าวประกาศว่าตนเองพบเชื้อโควิด-19 แล้วก็ขอให้ตัวเองหายทันคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกด้วย โดยมีข้อความว่าประกาศจากโคตรคูลเนื่องจากพ่อหมีได้ทำการตรวจหาเชื้อโควิด-19 ผลออกมาว่าพบเชื้อ ตอนนี้พ่อหมีได้ทำการพักรักษาตัวด้วยวิธี Home Isolation และแจ้งผู้ที่ใกล้ชิดทุกคนให้ทราบแล้ว ขออภัยผู้ใกล้ชิดและผู้ที่ได้ร่วมงานมาด้วยณที่นี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ พ่อหมีจะรีบรักษาตัวให้หายดี แล้วกลับมาเจอกันใหม่นะ ชาวเน็ต
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ